เพราะฉันนั้นต้องการมีเสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่
ที่แสน ที่แสน พร้อมมาก ดีใจมากตื่นเต้นมากวันนี้จะได้ออกรายการ The Masked Singer อ๋อร้องข้ามกำแพงเมื่อกี้ สู่จุดหมาย ที่ตั้งใจ ด้วยตัวฉันเองอ๋อมันไม่ได้แค่มันตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้นที่มานานมากอะพี่ตั๊กต้องทายไม่ถูก แต่ลึกๆแล้วคือตั้งใจอยากจะมาร้องคู่กับพี่ตั๊กให้มันดีเพราะมันเป็นความฝันความฝันคืออยากจะได้ร้องเพลงผู้หญิงคนนี้ชอบพลังของเขาชอบความทุ่มเทของเขาแล้วแบบชอบทุกเพลงของพี่ตั๊กเพลงล่าสุดก็ชอบมากเพลงดึงดาว
ดึงดัน
Workpoint Studio
รับข้างไหนดีให้สบอกข้าง
ข้างไหน ซ้ายหรือขวา
ซ้ายหรือขวา
เลือกเลยฮะ
ขออนุญาตค่ะวันนี้ไงหน้านิดนึง เรียบร้อยค่ะ
นั่งรับปริศนานั่งรับปริศนาใช่ไหม ดูเขาใส่โม่งอยู่เนี่ยวันนี้มันมีตั๊กไฮสุอ่ะเขาต้องเอาแบบว่าสมน้ำสมเนื้อแน่นอนยิ่งยงมากับไฮป่ะ
พี่พงษ์เหมือนผู้ชายเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
โอ้ยเหมือนยิ่งยงใช่ไหม
สักหนึ่งค่ะก่อนไปซ้อม
โอเค
<laughs> เรียกสติ
ตอนนี้เนี่ยมันมีความวิตกกังวลเบาๆใช้คามก่อน คามใช้แล้วมันก็จะรีแลกซ์ผ่อนคลายไม่กังวล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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 
ที่ใส่ถุงไปหน่อยครับ
เพราะฉันนั้น ต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจ ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่าน
พี่วู้ดดี้ขอเช็คไมค์หน่อยครับเสียงยังไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย จะแก่เด็กอะไรยังไง
คิดว่าพี่ตั๊กจะรู้ไหมครับวันนี้
ไม่มีวันรู้แน่นอน
<laughs>
เจ้านายจะรอดไหม
เราอยู่ระหว่างกลางดูสิเจ้านายแอบฟังเลยอ่ะ เจ้านายจะรอด
เจ้านายรอดนะ
รอดไหมล่ะแม่ว่าไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ เจ้านายเคยแสดงละครเวทีนะเว้ย
เออ เล่น MV ก็แล้ว
MV ก็แล้ว แค่นี้เองสบาย
อินเสิร์ตที่เขาร้องคาราโอเกะด้วย
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ฉันนั้นต้องการเขียนตำนานให้หัวใจ และจำจดไว้ นานเท่านาน
เมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นการวอร์ม มีป๊อกกี้เป็นพี่ตั๊ก ตอนนี้โอเคละคือมันเหมือนเมื่อกี้แบบได้บรรยากาศว่าบนเวทีมันจะประมาณเสียงพี่ตั๊กดีมากอะขนลุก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 
โฟกัสหน่อยค่ะ
อะไรนะ เฮ้ยแบบมันนึกเนื้อเพลงไม่ได้อะมันจะแบบเพราะชั้นนั้นหรือว่าชั้นนั้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวทาโฟกัสก่อน โฟกัสตัวนี้พอทาไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสมาธิที่ดีขึ้น
ง่ายๆอย่างนี้เลย มันใช้เทคโนโลยีอะไรทำไมมันถึงมาช่วยครับ
มันเป็นน้ำหอมระเหย aroma roller aroma คือน้ำหอมระเหยซึ่งเวลาทาเนี่ยมันจะเดินทางไปยัง ระบบประสาทของเรา มันจะมี3ตัวตัวนี้คือตัวโฟกัสต้องใช้เวลานิดนึงเลยจะจำเนื้อได้คอยดูสิ
5 minutes later.
ผ่านไป5นาทีแล้วเนาะ จำได้ละเพราะฉันนั้นต้องการมี เสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่ อีกอันหนึ่งก็คือเพราะฉันนั้นต้องการเขียนตำนานให้หัวใจ
ดีมาก
กินข้าวลงไหม กินข้าวลงไหมคะ
เหมือนนั่งร้านอาหาร5ดาวอ่ะ
เรามีคนร้องเพลงให้ฟังใช่ปะ
พี่วู้ดดี้ครับ ทีมงานเป็นกำลังใจให้พี่นะครับพี่
ขอบคุณนะแก
เพราะฉันนั้น ต้องการมี ที่ยิ่งใหญ่
คนทั้งวงการรู้จัก
เหรอ
วงการพระจริงๆไม่ได้หลอก เรียกครั้งแรกที่เขาร้องเพลงออกทีวีเลย
เป็นมันทุกอย่าง
ทำได้หมดทุกอย่าง
เป็นโควิดยังคะ
เป็นอะไรครับเนี่ย แม่ตั๊กต้องฟันธงแล้วครับนักร้องหลังกำแพงคือใคร
ปากกิ๊ก
มาดูว่าจะวินหรือจะเฟล
เพราะฉันนั้น ต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจ ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่านเอง ได้เก็บดาวที่แสนไกล ด้วยตัวฉันเอง
ให้เวลา3 วินาทีและอุทานว่า
พี่โคตรเกรงใจเลยอ่ะ สวัสดีครับโอ้ยนี่ไม่หายตื่นเต้นเลย
เป็นยังไงเจเจ
ดีมาก
พี่ตั๊กครับเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ยคุณนี่เหงื่อพี่แตกอยู่เลย พี่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะคิดไม่ถึง
คิดไม่ถึงเลยพี่
ว่าจะเป็นพี่วู้ดดี้โอ้ยดีใจที่สุดเลยตื่นเต้นมากเซอร์ไพรส์มากเลยลูกขอบคุณที่ขอบคุณร้องข้ามกำแพงมากๆนะพูดผิดประตูเลยกู
เงียบทำไมเงียบทำไมเงียบ
reaction นี่คือ reaction ตอนแบบตอนมาดามแป้งมา ที่ทุกคนแบบว่าเฮ้ยแล้วแบบ เอาไงอะเอาไงอะแล้วทุกคนที่กำลังใบ้อะจะมีความแบบกูจะโดนด่าวะจะโดนด่าวะหน้าตาอย่างเงี้ยตาอย่างเงี้ย
ส่งอะไรมาได้ช่วยให้หมดเลยโปรโมทนะสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เพลงใหม่ต้องมาแล้ว
ดึงดาว
ดึงดาว
ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะครับเพราะเพลงมันดี
ฝากด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดยังไม่ได้ดูก็เข้าไปกดดูนะรายการ The Masked Singer ไม่ใช่รายการ The Wall Song Episode ตั๊กลีลา ขอบคุณนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ